สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวว่าจะไปตัดผม ที่ห้างนะคะ แต่ไม่รู้ว่า ร้านตัดผมมันจะเปิดให้เราหรือเปล่า เพราะว่า มันเป็นช่วงแบบเทศกาลวันหยุดนะคะ ก็เลย ต้องไปเสี่ยงดวงดู ถ้าไม่ได้ยังไงอาจจะ ต้องตัดเอง และเสี่ยงดวงความเป็นไปได้ว่า จะรอดไหมนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ว่าจะไปซื้อ กางเกงที่ยูนิโคลนะ ของใช้พวกครีมอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็เลยว่าจะไปที่ห้างเลยก็คือจะครบจบไปเลยทีเดียว กลับมาแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆ แต่พอดีว่าค่อนข้างมีเวลาจำกัดนะคะ แล้วก็ค่อนข้างรีบนะคะ เพราะว่าเรายังต้องมาสะสางงานของเราที่ยังแบบ ที่เราแพลนไว้นะคะ ว่าเราจะทำในช่วงวันหยุดปีใหม่หยุดยาวนี้ แต่แผนมัน ไม่เป็นไปตามที่คิดนะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องฉุกเฉินขึ้นมานะคะ นั่นก็คือแบบ คุณยายเสียนะคะ ก็เลยต้องรีบไปจัดการธุระให้เสร็จนะคะ ทีนี้แผนก็เลยโดนเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาแบบ หลายๆอย่าง ก็เลย ต้องมารีบเคลียร์ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ ทำงานปกติแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้จัดการงานที่แบบยังค้างอยู่เลย แล้วก็ยังไม่ได้เคลียร์ คือแบบมันมีอะไรหลายอย่างมากที่ต้องจัดการนะคะ ก็เลยต้องรีบ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูว่าเราไปซื้ออะไรบ้างนะคะ แต่ว่าจะให้ดูบิลคร่าวๆก็คือเกินงบไปมาก อึ้ง อึ้งในอึ้ง แบบฉันทำอะไรลงไปนะ แต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องได้ใช้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไปต่อที่หมวดเครื่องสำอางสกินแคร์ของเรานะคะ ที่บิวเทียม หมดไปทั้งหมด 1,725 บาทจ้ะ จุกๆ วันนี้รวมเป็น เท่ากับ วันนี้ใช้เงินไป 5,157 บาท My God ทำอะไรลงไป ค่ะ เป็นค่าใช้จ่ายแรกของปีที่ เวอร์วังอลังการมาก แล้วก็ได้เวลา ไปซักกางเกงในก่อน เอากางเกงในไปตากก่อนนะคะ จบแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวขอคุยกับสามีก่อนว่า จะทำกับข้าวกินหรืออย่างไร ส่วนตัวนี้นะคะ เราจะเก็บไว้ทำ Junk Journal นะคะ แต่ว่าปีนี้ยังไม่ได้เริ่ม เพราะว่ายังไม่มีสมุด ตังค์หมดแล้ว
เธอเปล่งประกายในแบบของเธอนะ ตัวเธอที่ตั้งใจใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกเสี้ยววินาที และเธอที่รู้จักรักษาตัวตนความเป็นตัวเองเอาไว้อยู่เสมอ ฉันชอบที่เธอเป็นแบบนั้น